คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับก็สวัสดีนะครับ FC แฟนช่องนะครับมาพบมาพ้อกันกับช่องบ่าวอีสานทิดแก่นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตามที่เฮาได้ สอบถามพ่อท้องนะครับในคลิปก่อนนะครับว่า ปู่เดชาจะเดินทางมานะครับทำพิธีให้นะครับในช่วงเข้าพรรษานะครับอยู่ที่วัด ป่าดอนดูนะครับบัดนี้ ปู่มาแล้วนะครับ ปู่ประทายนะครับได้เดินทางมาแล้วนะครับเฮาก็มาติดตามนะครับตามตัวเลขนะครับของปู่ประทายที่จะมาทำพิธีนะครับมื้อนี้ปู่นั่งรถ คันใหม่มานะครับ ปกติปู่ประทายนั่งคันใดมักสิออกคันนั้นนะครับแต่ว่าก็ พี่น้องผู้มีโชคบ่มีโชคก็หลายครั้งหลายงวดนะครับงวดนี้ เฮาบ่ลืมที่สิไปเบิ่งทะเบียนรถที่ปู่นั่งมามื้อนี้นะครับแล้วก็ ตัวเลขที่ปู่สิ ทำพิธีให้มื้อนี้สิได้ตัวใดจังใดนะครับไปเบิ่งในคลิปนี้นะครับ ไปติดตามกันเลยครับผม ครับก่อนที่ไปเบิ่ง ถ้าว่าเป็นคลิปเดียวกันนี่ก็สิเป็นคลิปต่อไปนะครับถ้าคลิปมันยาวก็สิเฮ็ดเป็น2คลิปนะครับสำหรับ ตอนแรกนี่เฮาไปเบิ่งทะเบียนรถที่ปู่นั่งมาก่อนนะครับซึ่งเป็นโยมนะครับโยมท่านนี้นะครับเพิ่นเป็นผู้ ขับรถมากับ หลวงปู่นะครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทะเบียนกันก่อนนะครับว่าทะเบียนเลขอีหยังนะครับ เพราะว่าหลวงปู่นี่เราขึ้นคันใดมาตัวเลขมักสิออกนะครับตัวเลขมักสิออกนะครับ ตัวเลขมีอยู่แค่นี้นะครับมี8459นะครับ ครับลองเอาไปจับคู่เบิ่งนะครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขนำโชคนะครับเพราะว่าปู่ประทายนี่ นั่งคันใดก็มักสิออกคันนั้นนะครับแต่ก่อนนี่นั่งรถพอท้องนี่ก็ออกตลอดนะครับ17นะครับ177172นะครับออกวนไปวนมาอยู่นั่นแหละครับเที่ยวนี้ ปู่ประทายนั่งรถคันนี้มานะครับเดี๋ยวสอบถามเจ้าของรถเพิ่นจักหน่อยนึงนะครับว่าเพิ่นได้ เป็นโยมที่ ว่าง่ายๆว่าบริการปู่นี่ มาแต่โดนหรือยังนะครับเกี่ยวกับตัวเลข ตัวนี้นะครับเคยออกบ่หรือจังใดนะครับเดี๋ยวเราไปถามคุณพี่เบิ่งนะครับว่า รถคันนี้หลวงปู่เคยนั่งมาแต่โดนยังนะครับแล้วตัวเลขทะเบียนถ้าแคปได้แคปไปเบิ่งนะครับได้แล้วก็ค่อยจับคู่อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวถามคุณพี่ที่เพิ่น มากับหลวงปู่นะครับ โอ้พี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับมื้อนี้ <laughs> ปกติที่ผมตามหลวงปู่มานี่ยังบ่ทันได้เห็นคุณพี่จักเที่ย ก็แต่ว่าเคยเห็น
เคยเห็นแต่ผมบ่ได้มาคุยนำ
เต้โอ้บัดนี้รถ
เอาเคยเห็นรถบ่ท่าน
แต่ก่อนนี่สิเป็นรถสีเขียวกับรถพอท้องเนาะที่เห็นปู่นั่งอยู่ประจำ
เอาไป
เต้
ผมก็ไปด้วยล่ะ
โอ้ผมมื้อนั้นผมจักได้ไปบ่ได้ไปบุญ ครับ ปิดใส่แมสจักหน่อยครับเดี๋ยวออกซื้อไปเพิ่นสิว่าเฮาบ่ป้องกัน
ครับ
อันที่นี่ใส่ ให้ปู่นี่แต่โดนแล้วแมันบ่
7 ปีนี่แหละครับ
โอ้ 7 ปี เพราะว่าผมบ่ได้สังเกตรถคันนี้จักเที่ยเนาะไปส่วนมากสิเห็นแต่คันนั้นทะเบียนที่เรานั่งเนี่ยเคยออกบ่ครับตัวเลข
ถามเราเลย
แต่ว่า
ออกคักๆสามเทียสามเทียเลยนี่สามตัวเลย
ออกสามตัวเลย
ครับ 459 เลย
โอ้ 459
สามตัวอะ ครับ
เต็มเต็มตรงตรง
ครับ
งวดนี้บ่แน่แล้วเพราะว่าผมหัวแต่เคยเห็นครั้งแรก
เนี่ย
อาจจะเป็นโชคในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นี่ก็ได้เนาะ
ครับ
ครับก็สิให้เอฟซีแฟนช่องเพิ่นเบิ่งนะครับ เพราะว่าปู่นั่งคันใดมันมักสิออกครับมักสิออก
แม่น
อยู่กับปู่มาโดนแล้วเนาะ
7 ปีเลยครับ
โอ้ 7 ปีบ่แม่นเจ็ดสิมานำบ่
<laughs> ชอบอยู่เด้อ
โอ้ครับขอบคุณคุณพี่หลายๆครับผมเดี๋ยวให้เอฟซีแฟนช่องเพิ่นเบิ่งตัวเลขอีกเล็กน้อยเนาะครับ
ครับผม ครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อเลขทะเบียนรถปู่ประทายนะครับ ที่เพิ่นได้นั่งมามื้อนี้นะครับ มาเพื่อจะ
ออกตลอดเลยเนาะ
มาทำพิธีนะครับ ซึ่ง
59
คุณพี่เจ้าของรถบ้องหันนะครับเพิ่นบอกว่าออกเต็มๆนี่มีงวดใดเนาะนี่แต่
3 ปีขึ้นหลังครับ
โอ้แต่โดนแล้ว 3 ปี เอาอยู่กับหลวงปู่นี่ 7 ปีแล้วนะครับ 3 ปีขึ้นหลังเนี่ยรถคันนี้เคยออก 459 นะครับ เต็มๆนะครับ แล้วก็เคยถือมาเรื่อยๆนะครับ ในงวดนี้ก็บ่แน่แล้วเนาะ
ครับครับ
คนกับสร้างบ่เนี่ยครับ
ครับผม
โอ้คือมาเงียบ
โอ้ยเพื่อนเขาอยู่น้ำตะดนแล้ว
ๆอ๋อเต้โอ้บ่เห็นมัวแต่สัมภาษณ์เพิ่นอยู่
ครับขอโทษเด้อ
อ่ะคือบ่เลขทะเบียนรถปู่นางมามื้อนี่
ครับคืออยู่ครับ
งามอยู่เนาะ
ท่านผู้ชมมาขัดล่อมไปลงทุนไปหยิบจับเด้อ
มักเลขใดนี่สี่ตัวนี่
ฮะมักเลข 5ครับ
มักเลข 5
ครับ จะได้หากับตรงมากครับงวดนี้
หามาแท้
ครับผม
แลนเลยสายแลน
สายวิ่ง
สายวิ่งโอ้นี่เด้อครับเด้ออ่ะมูลน้อง
มุ่นน้อง
โอ้ <laughs> โอ้รถเพิ่นเขียนว่ามูลน้องมาซั่นว่าอ่ะครับ
เอาไปที่
จังใดกะตัวเลขนะครับ เป็นแนวทางให้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิได้ตัวเลขว่า ปู่สิเฮ็ดทำพิธีแบบใดนะครับ ตัวเลขสิเป็นตัวใดนะครับ ปู่เพิ่งจะเดินทางมาฮอดนะครับ ปู่ประทายนะครับเพิ่งจะเดินทางมาถึงแต่ว่าตัวเลขเขาได้จากทะเบียนรถนี่ก่อนนะครับ เพราะว่าทะเบียนรถเนี่ยเพิ่นบอกว่ามันเคยออกนะครับเรารถนี่เคยให้บอกง่ายๆว่ารับใส่ปู่มานี่ 7 ปีแล้วนะครับ 7 ปีแล้วเดี๋ยวตัวเลขนี่ก็เคยออกอยู่เรื่อยนะครับ ออกเลขนี้อยู่สี่ตัวนี่แหละครับจับหมุนเวียนกันเบิ้งนะครับในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะครับออกแน่นอนนะครับว่าได้เลื่อนนะครับ เลขออกคือเก่านะครับหลายๆท่านเข้าใจว่าเลขเลื่อนออกไปนะครับบ่ได้เลื่อนวันที่ออกนะครับออกคือเก่าวันที่ 1ยืนยันมาแล้วโดยผู้อำนวยการกองสลากนะครับ ยืนยันมาแล้วนายนวรน
น้อยชาววุฒิ
แสงสนิทบ่ <laughs> เพิ่นยืนยันมาแล้วนะครับ FC แฟนช่องที่รับชมอยู่ก็ถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นเลขทะเบียนรถปู่นั่งมามื้อนี้นะครับ เจ้าของรถเพิ่นที่เพิ่นเป็นโยมนะครับ ที่เป็นโยมที่ให้บริการปู่อยู่นี่นะครับ รับใช้ปู่นะครับ
อุปัฏฐาก
อุปัฏฐากนะครับ เป็นโยมอุปัฏฐากนะครับ เพิ่นว่าอยู่นำกันมา 7 ปีแล้ว อย่าลืมเด้อ 7
เจ็ด
7 ขยันเด้อ 7 บ่เมื่อยดอก 7 บอกว่าสิมาอีก มันมาแล้วเก้างวดเนาะ 7 เนาะ
ครับ
แล้วก็งวดนี้ถ้ามาอีกนี่เป็นงวดที่ 10 แล้วเด้ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่
งวดที่ 10 แล้วบ่ครับ
เก้างวด ถ้างวดวันที่ 1 สิงหาคมนี่ มาอีกเป็นงวดที่ 10 แล้วนะครับ หลายๆ สำนักเห็นบอกว่า 7 จะมา 20 งวด อ้าว พี่น้องคอยติดตามรับชมเบิ่งนะครับ ว่ามันสิมาแท้บ่ 7 นะครับ
แต่ก็มีผลงานมาตลอดอยู่เลยเนาะ
แต่ก็เก้างวดติดแล้ว 7 บ่บนกะล่าง บ่บนกะล่าง ติดอยู่ตลอด ติดมาตลอด
ติดหลักหน่วยหลักสิบอยู่นั่นแหละเนาะ
แม่นครับ งวดนี้ก็เอาไว้พิจารณานำเด้อครับเด้อ เลข 7 ส่วนทะเบียนรถเพิ่นก็สี่ตัวนี้นะครับ มี 8 มี 4 มี 5 มี 9 นะครับ ลองจับสลับกันไปสลับกันมาเบิ่งครับ เลขสี่ตัวนี้ อ่ะ พี่น้อง อ่ะ ให้เบิ่งเต็มที่แล้วนะครับ ให้เบิ่งเต็มที่แล้ว บอกว่าสิมา 20 งวดนะครับ
มาแล้ว
ครับผม ครับ หลวงปู่เอิ้นแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้มันยาวเกินไปนะครับ ก็สิเฮ็ดเป็นสองคลิปนะครับ อีกคลิปหนึ่ง โอ้ นั่น เราบอกว่าเราเอิ้นซื่อๆ อย่าฟ้าวไป เลขมันสิออกอยู่หั่น สิออกอยู่หม่องใดเนาะบาดนี้ มีแต่ทะเบียนนั่นแล้วหลวงปู่ <laughs> กับเลข 7 นี่เพิ่นว่า อันอุปัฏฐากหลวงปู่มา 7 ปีนี่เนาะ เอา หลวงปู่ว่าอย่าฟ้าวไป เอิ้นมาบอก เอา พ่อใหญ่ทองมาพอดี หลวงปู่บอก เอา ต้องเบิ่งให้รอบคันละบาดนี่ <laughs> เอา ลางเทื่อสิไปเบิ่งแต่ทะเบียนบ่ได้เด้ อ้าว พี่น้อง อันนี้เบิ่งได้บ่นี่ เห็นหม่องใดเป็นเลขบ่ได้ละ เอาเบิด เอา นั่น เลข 5 มีซุหม่องเนาะ คนกับช้างเนาะ
ครับ ก็ 2500
เลข 5 มีซุหม่อง อย่าลืมเด้อ อันนี้ 18 พะนั่น
18
เออ เอา ปู่เราบอกว่าเลขอยู่หั่นละ อย่าฟ้าวไปแล้ววะ
18 เลขบ้านผมได้บัตร 18
อ้าว บ้านเลขที่พี่นำบ่
18 ครับ
โอ้ 18 พร้อม
ครับ
โอ้ บาดนี้ เอา มันสิหลายตัวแท้เนาะ บาดนี้เลขเนาะ เอา กะมักตัวใดค่อยเลือกเอาเด้อพี่น้อง เอฟซีแฟนช่องเลย เข้ามาเบิ่งแล้วกะมักแล้วชอบแล้วค่อยนำไปเนาะครับเนาะ กะเป็นเพียงแนวทางเนาะครับ เอา ปู่เราบอกว่าเลขสิออกอยู่รถนี่ จะสิเอาเลขใดเนาะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือมันสิยาวนะครับ สำหรับตัวเลขของหลวงปู่ที่ว่าเพิ่นสิทำพิธีให้นะครับ ติดตามในอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ถ้าเฮ็ดคลิปยาวไปกับพี่น้องสิเซ็งก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวเลขของปู่นะครับ เพราะว่าการทำพิธี เอ้า หลวงปู่มาไงเราบอกว่า 458 เอาบัดนี้โอ้เราเบิ่งนี้ครับเบิ่งนี้ทะเบียนที่กันนะครับเดี๋ยว สิเป็นตัวเลขตัวใดจังใดนะครับของหลวงปู่ประทายนะครับที่สิมาทำพิธีในมื้อนี้นะครับเราไปติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วมักแล้วจึงค่อยนำไปนะครับตัวเลขมีเข่ามีหลุดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องของเขาก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับส่วน เลขทะเบียนรถที่หลวงปู่นางมามื้อนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้ พบกันคลิปต่อไปนะครับหลวงปู่ประทายทำพิธีนะครับตัวเลขจะเป็นตัวใดในวันที่งวดวันที่1 สิงหาคม 2564 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบ่ดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถูกๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมสาธุครับสาธุ